วินาทีที่นาค ร่วมหมื่นชีวิตเปล่งเสียงขอขมา พร้อมกันอย่างกึกก้อง น้ำตาที่พร้อมจะเอ่อล้นก็ไหลออกมาอาบสองแก้มของทั้งสองฝ่าย คือทั้งนาคเองและพ่อนาคแม่นาค ก็ได้ว่าเขื่อนน้ำตาความเป็นชายเนี่ยพังทลายลงไปอย่างสิ้นเชิง ความเข้าใจที่มีแต่คำว่าแทนคุณ ทำให้คนที่อยู่รอบข้างพลอยซาบซึ้งกับวันมหาปิตินี้มาก บางคนปลื้มปิติจนพูดไม่ออก มีแต่น้ำตาเท่านั้นที่ไหลออกมา ซึ่งก็เป็นเครื่องยืนยันได้ถึงความปลื้มที่สุดในชีวิตของนาคธรรมทายาทและผู้ปกครอง นี่เป็นเรื่องที่จำเป็นทีเดียวนะจ๊ะ เป็นสิ่งที่ต้องทำนะ เพราะกาลเวลาที่ผ่านมาเนี่ย หลังจากที่ เรา ขอโอกาสมาเป็นลูกของท่านตอนเราเป็นกายละเอียด และท่านก็ยินดี รับเราอยู่ในครรภ์มารดา เจริญวัยเติบโตมาก็ เลี้ยงดูอบรมร่ำสอนส่งเสริมสนับสนุนในทุกๆด้านเลย แต่บางทีเราในฐานะเป็นลูกเนี่ย อาจจะไม่เข้าใจท่านแล้วก็ ดำเนินชีวิตผิดพลาด ด้วยความประมาทในการดำเนินชีวิตนี่นะจ๊ะ ไปคบ คนพาลเพื่อนพาลเนี่ย ที่วนเวียนอยู่ในวงจรของอบายมุข ดื่มเหล้าเจ้าชู้เล่นการพนันเป็นต้น ทำให้เราห่างเหินจากท่านไปนาน บางครั้งความเมาเนี่ยทำให้เราล่วงเกินท่าน ด้วยกายบ้างด้วยวาจาบ้างด้วยใจบ้าง โอ้ท่านทั้งสองเป็นประดุจพระอรหันต์ในบ้าน และก็เป็นทุกสิ่งของลูกนี่ ถ้าเราไปล่วงเกินท่านอย่างนั้น มันมีวิบากกรรมหนักมากเลยเดียวตรงนี้นะจ๊ะ ซึ่งบางทีเราไม่รู้ เห็นว่าท่านรักเรา เราก็เลยมองข้ามตรงนี้ไป แต่ว่ากฎแห่งกรรมนี่ไม่เคยเว้นละเว้นใครเลย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ทุกเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ล้วนแต่ตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมทั้งสิ้นตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นนี่เป็นจังหวะ ของชีวิตที่ดีที่เราจะมีโอกาสได้ กลับเนื้อกลับตัวแก้ไขข้อผิดพลาดของชีวิตที่ผ่านมา การขอขมาเนี่ย จะทำให้ ใจของเราเนี่ย ใสสะอาดบริสุทธิ์ขึ้นมาในระดับหนึ่งทีเดียวนะจ๊ะ ขึ้นมาในระดับหนึ่ง แล้วก็ทำให้บิดามารดา ใจของท่านก็ตามปกติก็อ่อนโยนอยู่แล้ว ก็ยิ่งอ่อนโยน แล้วก็ ดีใจที่ ลูกคิดได้ เนี่ยได้คิดแล้วก็คิดได้แล้วก็มาขอขมา ปกติท่านก็ให้อภัยอยู่แล้วแต่นี่เป็นพิธีกรรมที่ ต้องทำนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในระดับของวิบากกรรม ระดับหนึ่งก็หมดไป ในระดับหนึ่งนะจ๊ะ เหมือนเดินอยู่ใน แต่ว่าอยู่ในระดับพื้นผิวเหมือนเราเดินอยู่ ในน้ำตื้น น้ำตื้นๆที่ชายฝั่งแต่ก็ยังชื่นใจ ก็เหลืออีกระดับลึกเท่านั้นเองนะจ๊ะ ระดับลึกก็คือการหาพระในตัวให้เจอ นอกจากสิ่งที่เราเคยพลาดพลั้งล่วงเกินท่านมันถึงจะหมดไป เมื่อเรากับพระในตัวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นี่นะจ๊ะ การที่เราทำอย่างนี้ ก็แสดงว่า ส่วนลึกๆนั้นน่ะเราเป็นคนมีคุณธรรมและดวงปัญญา มองออกว่าใครเป็นบุคคลที่ควรบูชา อย่างนี้นะจ๊ะ อ่าบุคคลใด เป็นบุคคลที่ควรบูชาที่เคารพบูชาเป็นพระอรหันต์ในบ้าน เป็นต้นทางสวรรค์ให้กับเรา นี่ก็เป็นคุณธรรม ที่เรามีอยู่แต่ถูกบดบังด้วย สิ่งที่ไม่ดี ตอนที่เราไปคบคนพาลด้วยความประมาทในชีวิตและก็เป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรมนะจ๊ะ นี่ก็เป็นสัญญาณที่ดีทีเดียวเพราะฉะนั้น พิธีกรรมอะไรต่างๆในวันนี้เนี่ยแปลว่าในระดับหนึ่งนั้น วิบากกรรมได้หนักเป็นเบาแล้ว นะจ๊ะ ส่วนที่เหลืออยู่ในระดับลึกคือส่วนที่ เราจะต้องหาพระในตัวให้เจอ ตรงนี้นะจ๊ะ ต้องชิงช่วงในช่วงที่ใจเรากำลังใสๆด้วยความปลื้มปิติด้วยกันทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายบิดามารดาและก็ตัวของเราซึ่งกำลัง จะเตรียมตัวบรรพชาอุปสมบท ภายในไม่กี่วันนี้นี่นะจ๊ะ ต้องหาพระในตัวให้เจอแล้วก็บวชให้ได้สองชั้น นั่นแหละจ้ะสิ่งที่เราเคยพลาดพลั้งล่วงเกินนั่นแหละ จึงจะเป็นอโหสิกรรมที่สมบูรณ์ นี่นะจ๊ะเพราะฉะนั้นเราไม่มีทางเลือกอื่นใด นอกจากบวชให้ได้สองชั้น ต้องให้ได้สองชั้น อโหสิกรรมนี้จึงจะสมบูรณ์